สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ จังหวัด Uttaradit ครับ เราอยู่ที่เมืองลับแล นะฮะวันนี้จะพามา เดินชมพิพิธภัณฑ์เฮือนลับแลครับ เราจะไปดูพิพิธภัณฑ์เฮือนลับแลกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง ในนี้นะครับพิพิธภัณฑ์เฮือนลับแล เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย ก็พิพิธภัณฑ์เฮือนลับแลนี่นะครับนี่จะเป็นบ้าน ไม้เฮือนเก่านะครับโดยจะแบ่งเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สาม ตรงนี้เรียกว่ากลางบ้านนะครับแล้วก็ยุ้งข้าวครัวจะอยู่ด้านหลังนู่น นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันพร้อมกับเก็บภาพสวยๆนะครับ ไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันพร้อมกับเก็บภาพสวยๆ นี่ครับเดี๋ยวมาอธิบายเรื่อง ตัวบ้านกันก่อน ที่ผมบอกว่าสามส่วนนะครับนี่เมื่อกี้ผม ดูตรงนี้มา เขาบอกว่า ด้านทิศตะวันออกก็คือ ทางซ้ายนะครับที่เราเห็นเป็นสาม สามหลังคา ทางซ้ายนะฮะคือเรือนใหญ่ตรงกลางนะครับตรงกลางคือตรงนี้ทั้งหมด เนี่ยครับตรงนี้ ตรงนี้ลมจะผ่าน เย็นมากนะครับตรงนี้เนี่ย โอ้ตรงนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ อากาศเย็นเลยครับ มีลมเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น ยุ้งยุ้งข้าวนะครับ ทิศตะวันตกเขาบอกทิศตะวันตกยุ้งข้าวนะฮะ นี่เขาเรียกครัวไฟนะฮะ ตาม รายละเอียดที่เขาแจ้งมานะฮะ บันไดอยู่ทางทิศเหนือที่เราขึ้นมาบันไดตรงนี้ทิศเหนือ แหม แดดตอนเที่ยงเนี่ยจะส่องมาจากตรงนี้นะครับ ทิศเหนือ เสาเรือนเป็นเสาไม้ที่ใช้ขวานถากเป็นรูปแปดเหลี่ยมโอ้โหแปดเหลี่ยมครับจริงๆด้วยครับแปดเหลี่ยม นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ อืมไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า เริ่มจาก ไอ้นี่ก่อน ข้าวพันผัก มา ข้าวพันผักโอ้รู้สึกจะเป็น ของขึ้นชื่อที่นี่ด้วย เดี๋ยวค่อยลงไปดูข้างล่างนะครับ เอาตั้งเป็น เมนวลซะงั้น ข้าวพันผักอ่า อ่า อันนี้อะไรมีพัน โอ้ในกล้องไม่ครับเราขึ้นไปดู ยุ้งข้าวครับ ไม่รู้ในกล้องจะมืดหรือเปล่า ยุ้ง ข้าวครับโอ้ มืดจังเลย อ่า อ่า นี่ ข้างในนี่ก็จะมี ยุ้งเก็บข้าวเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้านะฮะ เก็บรูปให้สักหน่อย อืม ทำไมยุ้งข้าวมีจักรยานนะ <laughs> ไปไปต่อ ไปดูครัวไฟกัน ครัวไฟ เอามุมกว้างๆก่อน อ่า อันนี้น่าสนใจ อืม ห้อยข้างบนแบบนี้เลย อืมอันนี้ใครเอ่ย ตู้กับข้าว โอ้โห ขออนุญาตเปิดหน่อย อือหือ นี่อันนี้อะไรประเพณีสิบสองเดือนเมืองลับแล ทอดผ้าไตสี่สี่ไต บุญกลางบ้าน อ่า นี่หานน้ำ หานน้ำครับ ถ่ายรูปสักหน่อย หานน้ำ อ่า เล้าหมูเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะมีข้างล่างอีกนะครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง เนี่ยครับตัวชานบ้านลมเย็นมากเลยครับยืนตรงนี้ อืมประวัติเมืองลับแลครับ ประวัติเมืองลับแล เขาบอกว่า หญิงสาวเมืองลับแลนะครับ ออกไปนอกเมือง แล้วไปเจอหนุ่มใต้ครับ เจอหนุ่มใต้หนุ่มใต้ก็เคี่ยวพาราสีนะครับแอบเอากุญแจไป ซ่อนนะครับ จนได้กันเป็นผัวเมีย แล้วฝ่ายหญิงก็พามาอยู่เมืองลับแลครับ ทีนี้มีลูกด้วยกัน แล้ว ฝ่ายชายเนี่ยโกหกลูกว่า แม่จะกลับมาแล้วซึ่งเมืองนี้เขาถือว่าห้ามพูดโกหกนะครับ ชาวบ้านได้ยินก็ขับไล่ออก นอกเมืองครับนอกเมืองลับแล อืม จากนั้น ผู้เป็นภรรยาก็ แอบเอาของใส่ย่ามให้นะฮะ แล้วทีนี้ ชายหนุ่ม เอาของใส่ย่ามแล้วบอกว่า อย่าเปิดจนกว่าจะถึงบ้าน ทีนี้แล้วชายหนุ่มด้วยความสงสัยก็ เปิดออกครับเปิดย่ามออก เห็นเป็นขมิ้นเลยเอาทิ้งไปหมดเหลือไว้นิดเดียวครับเนี่ยจากตำราเนี่ยนะครับ เหลือไว้นิดเดียวพอจนถึงบ้าน เอาออกมาดูกลายเป็นทองคำครับ จากนั้นด้วยความเสียดายก็เดินย้อนกลับไปไปหา ทองคำครับ ปรากฏว่าหาไม่เจอแล้วก็หา ทางเข้าเมืองลับแลไม่เจอด้วยนะครับเนี่ยครับผมว่าเป็นสาเหตุของ ชื่อที่ ออกมาเป็นเมืองลับแลนะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่าครับเนี่ยครับสงสัยคนเนี้ยครับชายหนุ่มที่เลี้ยงลูกนะ สงสัยจะเป็นคนเนี้ยอีกสักรูปนึง พูดโกหกลูกนะ ไม่ได้โกหกเมียนะโกหกลูก ไปเราไปดูด้านล่าง ไปดูคอกหมูกัน ไปดูคอกหมู โอ้โหด้านล่างเสานี่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าจะเห็นเสานี่ค่อนข้างใหญ่ เก็บรูปหน่อย อืมมีเตาอะไรเนี่ย เตานึ่งเหรอ นี่เล้าหมู คือว่าบ้านเนี้ยมีครบเลยครับ บ้านนี้มีครบจริงๆ เลี้ยงหมูไว้หลังบ้าน อ๋อเตาข้าวแคบครับนี่ สักหน่อย อืม ครกมอง ครกกระเดื่อง ห้องน้ำ ห้องน้ำ Laplae แหมชื่อจริงๆเลย เป็นยังไงนะดูหน่อย อ๋อ อืมสำหรับ บ้านตัวบ้านก็มีแค่นี้ครับ ไม่น่าจะมีอะไรละ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ไม่มีป้ายบอก ไม่เป็นไรถ่ายรูปเก็บไว้ ที่ผ่าฟืนมีหมดเลยครับ ครบครับอยู่บ้านแบบนี้ อืม อ๋อนี่ครับที่ทอผ้า อยู่ใต้ถุน โม่แป้งอ่ะ โอเคครับเดินจนครบแล้วครับเป็นไงกันบ้างครับ พิพิธภัณฑ์ที่นี่ครับ โอ้ร้อนเหมือนกันครับยังไงพบกันใหม่